แล้วค่ะกับที่นี่นะคะสวนสยามทะเล กรุงเทพกรุงเทพนะคะไม่ใช่จังหวัดไหนเลยนะคะเราก็จะมาเล่นกันนะคะซึ่งมีเครื่องเล่นเยอะมากปีเป้า
ค่ะ นะคะมีเครื่องเล่นอยู่เป็นสิบค่ะแต่เล่นได้ประมาณสองอันนะคะตอนนี้
ถูกต้องค่ะ เออใช่จะมี
มีเป็นเราก็เล่นได้สิบอันเหมือนเดิม
ใช่มาหมุน
เล่นได้แค่ม้าหมุนเนี่ยแหละค่ะทั้งสวนเนี้ย
ต้องตอนกลางคืน ถูก ก็เดินกันไปแล้วเดินกันไปเรื่อยๆ ข้างหลังบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วตอนนี้บายเออร้อนมาก
ล้างหน้าแจ๊ะแจ๊ะ
<laughs> อะไรนะ
ล้างหน้าแจ๊ะแจ๊ะ
เออแจ๊ะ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  คะเราเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นตะลุยเล่นกันเลยดีกว่า
โอ้กล้องกี่ตัวเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องเล่นแรก
อันนี้เป็นเครื่องเล่นแรกนะคะ ที่เราจะมาเล่นกันนะคะมันจะเป็นเรือนะคะเขาเรียกอะไรนะ
เรือยอชต์
เรือยอชต์ เป็นเรือยอชต์
น่ากลัวมากเลยนะคะ นี่มันเรือไวกิ้ง
นี่คือตอน
อ่าเรือไวกิ้ง
ตอนนี้คือพิธีกรคือแบบว่ากำลังกำลังแบบว่าชุลมุนกับการกับชื่อเครื่องเล่นนะคะ
ใช่เรามาดูข้างหลังเจ๊ต้องเดินมาตรงนี้เจ๊เห็นข้างหลัง โอ้เจ๊
นี่นะคะมันจะมีมันมันจะเป็นงูไม่ใช่เป็นพญานาคมังกรไม่ใช่สิเป็นมังกร
อ๋อ
เดี๋ยว รอบต่อไปก็จะเป็นพวกเรากันแล้วนะคะเดี๋ยวจะรอติดตามนะว่าจะเป็นยังไง
ความรู้สึกจากลงมา ก็บอกเลยว่าสงสัยเริ่มแก่แล้วนะคะแค่แบบไวกิ้งก็แบบ แค่ไวกิ้ง ลูกคนนี้เก่งสุด ความรู้สึกลงมายังได้อยู่ อ่อนแอก็แพ้ไป สตรองมาก เดี๋ยวก็ลงไปกี่รอบความรู้สึกหลังจากลงมานะคะเหมือนได้ไปทำบุญที่วัดเลย เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
เล่นเล่นไปไปได้ค่ะได้ ต่อแถวต่อแถวต่อแถว อะไรแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเครื่องเล่นชื่ออะไรนะ
เครื่องเล่นปลาวาฬ
เราเรียกว่าปลาวาฬนะเพราะก็ชื่อเป็นชื่อ
ปลาเมื่อวาน
เออชื่อชื่อสากลเราไม่รู้จักเรารู้ทำไมเราใช้ว่าปลาวาฬแล้วกันเนาะ พอเวลามันจะขึ้นไปนะคะมันจะมันจะมันจะเป็นเรือเออมันก็จะประมาณแบบ
พอเราขึ้นไปมันจะลงมา
ไม่
ขนใครที่ติดขนตามันจะหลุดออกมา
เครื่องเครื่องมันจะหมุนแล้วมันก็จะหมุนย้อนกลับมาเป็นนาฬิกา
ใช่ แต่ถ้าว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งน้ำหนักมันเยอะกว่าอย่างนี้ถ้า ถ้านั่งต้นๆอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะไม่ขึ้น
หนักอะไรหนักอะไรเออ
เพราะว่าปกติเขาทำแค่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยนางทำพันห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่านี่นี่นี่บ๊ายบา
นี่คืออะไรคะ
ยวิดีโอเดี๋ยวจะไปติดตัดต่อตัดต่อ
ตัดต่อไม่ไปตัด
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ
อ่ะเรากำลังจะไปไหนต่อ
เรากำลังจะไป
เรากำลัง บ้านผีสิงครับ
เอาดีๆ
ดอกบอลลูนไง
อ่อนแอก็แพ้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านผีสิงคนเดียวที่ไม่ต้องกลัวคือนี้หน่อย
สิงอยู่แล้ว
แม่คาดมามากเลยจะบอกให้เรากำลังจะไปอย่าพึ่งนะคะตอนนี้เราก็จะ
นี่บอลลูน
อันนี้เหรอ
ว้าว
อันนี้เหรอ
มันเบามากเลยนะบอลลูน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แกรนด์แคนยอนถูกต้องไหมคะเราก็
ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
เออตลาดน้ำนะคะซึ่งน้ำไหลผ่านเยอะมาก เราก็จะนั่งเรือหางยาวนะคะ
ไปดูหิ่งห้อยกลางวันค่ะ
เอ้ยหิ่งห้อยกลางวันเป็นยังไงคะหิ่งห้อยกลางวันมันห้อยเยอะมากดูจากหน้าอุบาทมาก ร้อนมากค่ะนี่ค่ะก็เต้ นะจ๊ะอ่านี่เรือของเรามาแล้วนะคะให้ดูเรือกัน เรือมาแล้วนะคะเราก็จะลงเรือกันนะคะ เราจะไปดูอันนี้อะไรนะท่องป่าแอฟริกา adventure ท่อง
อะไรนะ
ตลาดแอฟริกา adventure นะคะ ใช่ค่ะมันน่ารักมาก
เป็นเรือลำที่สี่ลำที่สี่ค่ะ
ลำที่สี่นะคะนี่เรา อาจจะให้ดูด้านหลัง
งวดนี้ลำที่สี่นะคะ ชิชาอ่านี่ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเรือลำที่เรือโครงเพลงนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะคะ
แล้วก็ท่อง
ไม่ใช่
แอฟริกานะคะ
ลำนี้ไม่ต้องลำนี้ไม่ต้องถามแล้วค่ะว่าทำไม
ลำไทยเกต
ทำไมทำไมเรือมันโคลงเคงไม่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่า ตอนนี้นะคะเราเรากำลังจะนำซิลิโคนไปส่งทางฝั่งชายแดนฝั่งโน้นนะคะ
เจ้
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไปส่ง
เราก็จะไปดูกัน ไป
เจออีกแล้ว
เอาวิดีโอเหรอ ใช่ มีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะเราจะให้ดูด้านหน้าแล้วกันเนาะเราจะเอ่อเรื่อยต่อ
ใจอะไรคิงคอง
เอาดูบาร์บี้นะครับตระกูลบาร์บี้
เออ
ไงที่คุณถูกไหน
เอ
เออ
ลืมอ่ะ
แค่นี้นะคะเขาบอก
แล้วกับคลิปนี้
โฮ้ยทริปวันนี้จบแล้ว
เออแล้วไง
ยังแบบว่ายังยังไม่หายเหนื่อยเลยอ่ะ
ใช่ไหมคือเราเล่นไปเยอะมากอะไรที่ถูกใจที่สุด
โอ้ เล่นไปเยอะมากใช่ไอ้อยู่ใจที่สุดเหรอคะล่องเรือค่ะ
เอ
<laughs> ล่องเรือค่ะ
อ ทุกคนก็แบบโอ้โห
ก็แบบ
เหนื่อยมาก
ใช่ค่ะเหนื่อยมากดูสดูสภาพจากจากการล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยแบบ
เมคอัพ
เออ makeup ของใครทนก็รอดนะคะ
ใช
นะคะจะบ่อกให้
ทนได้เดี๋ยวสี่ทนได้
อืม เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีเนาะเออ
ถูกสำหรับวันนี้
อะไรนะมีค่ะทริปหน้าทริปหน้า
สำหรับวันนี้ก่อนเราอาทิตย์หน้าอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งค่ะ ทริปทริปหน้าเราจะทริปหน้าเราจะไปล้างป่าช้ากัน
ล้างป่าช้านะคะไม่ได้ล้างป่าเร็ว
<laughs> ชิชาค่ะ
เต้ล่ำลาไปอยู่ตรงนี้มาอยู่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 นี้
อันนี้ อะไร อันนี้ชิสุค่ะ ค่ะ
ล่ำลาล่ำลา
อยู่หน้าทางออก
ถือว่า ถึงสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะกับ
บ๊ายบาย
กับโครงการล้างป่าช้าเพื่อพ่อค่ะ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบา
เจอกันใหม่นะครับ
ย
เดี๋ยวทริปต่อไปคือทริปอะไร ทะเลหัวหินเป็นหินมีหอยเอ้ย
เออโอเค